สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับคุณพบกับผมนะนาย BGM แบ็คเกมเมอร์เองนะครับผมและนี่ก็คือรายการ ITGamersthailand นะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ได้จะมา cast เกมแต่อันใดเลยนะครับผมจะมา Promote Page นะครับผมของเพื่อนผมเอง ชื่อว่า Magmeow Shop CSGO and Dota 2 นะครับผม ซึ่งวันนี้คนที่อยู่กับผมนะฮะจะมาช่วยบรรยายสรรพคุณเพจนี้ว่ารักษาโรคอะไรได้ทุยนะผมอยู่กับคุณ CRG Save นั่นเองมา
เฮ้ยสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้ยินเสียง
โอ้โห
ตั้งนานได้ข่าวนี่หายไปนานเลยเนี่ย
ได้ข่าว นี่ตอนแรกฟังนี่ยังกับแรป
แรปเปอร์
แรปมาให้ฟังเลย
หูนี่ฉีกเลย โอเคนะครับผม
ก็เพจนี้นะครับแหมรู้เลยว่า ทำออกมาได้ดีจริงๆครับ
นะฮะได้ดีมาก
ขายแบบโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยว่าจะโดนหลอกนะครับผมประกันได้เลยรับประกันได้
ครับผม
ว่า แน่นอนครับว่า
แน่นอนโดนโกงแน่นอน
แน่นอนนะครับ <laughs> แน่นอนโดนโกง
หลอก
ไม่ใช่
โอเคนะครับเพจนี้ก็เป็นของเพื่อนผมเองที่โรงเรียนนะครับผมก็ถ้าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะไปตบกระบาลมาให้นะครับผม ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจะไประเบิดบ้านมันให้
มันบึ้มมันโจรตายเข้าสิงแบบนี้นะ
ถ้ารู้ว่าบ้านมันอยู่ไหนครับเดี๋ยวจะไประเบิดให้
นะครับผม ทำลายล้างนะพี่นาฏ โอเคนะครับผมคือร้านนี้นะก็จะขายเป็นพวกปืน CSGO นะครับพวกของใน เกี่ยวกับเกม Counter Strike Global Offensive นะฮะแล้วก็ .A 2นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น2เกมที่คนไทยเล่นเยอะเป็นมากเลยนะครับตอนนี้เขาก็เพิ่งเปิดร้านนะก็ขอให้ผมมาโปรโมทให้นะครับว่าจะทำ อะไรบ้างนะครับผมว่าจะช่วยมาบอกหน่อยนะโอเคครับผมก็มาช่วยนะครับผมซึ่งคลิปต่อไปนะครับเขาก็จะสนับสนุนปืน อาซิมอฟนะครับผมเป็นสไนอาซิมอฟสักอย่างนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่น CSGO นะครับจะให้มาผม cast สัก เดี๋ยวหนึ่งให้ยืมฮะ โอเคนะครับผม แต่เพจนี้ก็ไว้ใจได้นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
ไม่มีอะไรแล้วครับผม เรามาพูดแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าผมแล้วนะครับผมเป็นรายการแบบยกระดับขึ้นหน่อยนะฮะ แล้วก็ อาจจะมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าเกิดแบบติดตามอยากเกิดโอ้โหไม่โอเคนะก็กด Subscribe ช่วยกดนะครับ
กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นได้ครับ
Subscribe ครับผม Subscribe เยอะๆนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้พวกผมในทำต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลา
มันแรปจะจบแล้วครับมันแรปจะจบแล้วฟังมันหน่อย
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวู้